สวัสดีครับร้านทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับวันนี้ มีสินค้าดีๆนะครับเอาใจเกษตรกรนะครับทางภาคอีสานนะครับแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ทุกๆภาคนะครับผมวันนี้มีโครงสยาม เอฟ ซี ดี นะครับรุ่นพัด นะครับ เอ็น ซี พัดบวกนะครับเป็นรุ่นตาช้างนะครับพร้อมล้อยางนะครับ ยางเป็นยางแท้นะครับแล้วก็เป็นกระทะ รุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็สภาพโครงนะครับยืนยันไว้ให้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แท้นะครับไม่มีรอยซ่อมไม่มีรอยออกนะครับ ครับไม่มีรอยออกไม่มีรอยเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะครับโครงเดิมนะครับ ภาพภายนอกภายในก็อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็น ซี พัดก็สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ ตามนี้นะครับ ตัวโครงนะครับอันนี้ผมแจ้งราคาตัวโครงก่อนเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะฮะตัวโครงเราขาย สองหมื่นสองพัน พร้อมส่งทั่วไทยนะครับ สองหมื่นสองพัน พร้อมส่งทั่วไทยนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับมัดจำ สามพัน บาทนะครับตัวโครง สองหมื่นสองพัน นะครับผมแล้วก็ท่านใดมารับที่หน้าร้านนะครับลดค่าขนส่งทันที สองพัน บาท สองหมื่น ถ้วนนะครับมารับได้เลย สองหมื่น ถ้วน นะครับโครงดีครับไม่มีเชื่อมไม่มีออกล้อเหล็กไม่มีนะครับแจ้งก่อนล้อเหล็กไม่มีมานะครับแล้วก็เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังนะครับคือเฉพาะโครง สองหมื่นสองพัน ตัวเครื่องเป็นหนึ่งร้อยสิบพัดนะครับหนึ่งร้อยสิบพัดตาไฟใหญ่ นะครับราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับพร้อมใช้งาน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเฉพาะเครื่องนะครับแยกได้นะครับผมท่านใดสนใจยกชุดก็โทรมาคุยกันนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด เดี๋ยวรีวิวโครงให้ดูครับเฉพาะวันนี้ รับฟังพร้อมกันครับผม จะเดินหนึ่ง สองให้ดูแล้วเกียร์ถอยนะครับ โครงใช้งานปกติเกียร์ไม่มีดีดไม่มีหลุดนะครับซีลไม่มีรั่วครับผมรับประกันเป็นโครงใหม่นะครับเจ้าของซื้อใหม่มานะครับใช้งานไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากของใหม่หายไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวถอยหลังให้ดูก่อนครับผม โครงใช้งานปกตินะครับไม่มีดังไม่มีหอนนะครับ สองหมื่นสองพัน พร้อมส่งทั่วไทยนะครับมีมัดจำแค่ สามพัน บาทนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้าให้ดูครับผม โครงปกตินะครับ เครื่องก็เสียงใสๆเลยนะครับ รีวิวกันสดๆครับผม เอฟ ซี ดี ตาช้างครับตรงตัวครับไม่มีรอยซ่อมรอยออกครับ ถอยหลังอีกทีครับผม ดูหลังคา ใช้งานปกติทุกอย่างครับ รีบจับจองนะครับไม่ค่อยมีมาบ่อยนะครับเพราะว่าทางจังหวัดฉะเชิงเทราโครงที่เป็นตาช้างแล้วก็โครงที่เป็นโครงเกียร์จะไม่ค่อยมีนะครับ นานๆเข้ามาทีนึง นะครับ พร้อมล้อยางเลยนะครับดอกก็ถือว่าประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับยังใช้ได้ไม่มีรั่วมีซึม ตัวนี้ไม่มียางในแล้วนะครับเป็นยางแท้โอตานิ โอเคครับผม ครับ แยกเครื่องแยกโครงได้หมดนะครับตัวโครง สองหมื่นสองพัน นะครับตัวเครื่อง สองหมื่นเก้าพัน นะครับ อชอบแบบไหนก็โทรมาคุยกันนะครับทรัพย์โสภณเจริญยนต์นะครับสวัสดีครับสินค้ามีชิ้นเดียวนะครับแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับชุดนี้มีแค่ล้อยางไม่มีล้อเหล็กไม่มีอุปกรณ์เพิ่มนะครับเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ